เสือสิงห์กระทิงซ่า
ช่วงนี้นะฮะเป็นด่านสำคัญเพราะเราจะมาวัดมุมมองของสองพระเอกรุ่นใหม่ว่าทำอะไรต้องมี plan แบบเป๊ะขนาดไหนนะฮะ
อืม
รวมถึงไขข้อสงสัยตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูอยู่หรือเปล่านะฮะพัฒนาตัวเองยังไงให้สำเร็จไวในชีวิตกับด่านนี้เลยฮะใช่
อ่า
หรือไม่
หรือ
กติกานะครับคือเป็นคำตอบที่ต้องตอบพร้อมกันนะครับโดยให้เลือกคำตอบว่าใช่หรือไม่โดยการหันเครื่องหมายผิดหรือถูกนะครับ
ค่ะ
อ่าทั้งคู่ฮะพระเอกรุ่นใหม่เล่นละครอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีอาชีพสองไว้รองรับใช่หรือไม่
ใช่ทั้งคู่
ใช่ครับ
นอกจากเล่นละครแล้วทำอะไรคะคุณก๊อต
ของผมเอ่อเปิด Channel YouTube ด้วย แล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วยทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยครับ
ว้าว
วันที่เราไม่มีงานละครยังไม่ on หรืออะไรเงี้ยมีพวกเนี้ยรองรับอยู่ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้หายไป
แบรนด์ชื่ออะไรคะ
ของผมครับชื่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จี Store นะครับเข้าไปดูใน ไอ จี ได้นะครับผมมันจะมีพวกหมวกเสื้อผ้า
เป็นเสื้อประมาณไหนเสื้อยืดเหรอคะ
เสื้อยืดครับเสื้อยืดแต่ว่าตอนนี้คือขายหมดแล้ว ก็กำลังจะทำคอลเลก
อ๋อ
ว้าว
ชันใหม่มาเรื่อยๆ
อื
ครับผมแล้วก็ส่วน
ม
Channel YouTube นะฮะช่องนี้มันจะเป็นแนวไลฟ์สไตล์มากกว่าครับคือเราก็จะหาคอนเทนต์ที่แฟนคลับเขาอยากเห็นเราทำเขาก็จะชอบมาคอมเมนต์ไงว่าอยากเห็นก็ทำงี้ทำอย่างนี้แล้วเราก็จะมาทำเป็นคอนเทนต์ในในช่องของเราแล้วก็ตัดมาเป็นให้มันสนุกสนุกเป็น
อืม อืม
story life ของเราอะไรเงี้ยครับ
มาสู่เหรอคะทำอะไรอีกบ้าง
ถ้าเป็นอาชีพที่สองเนี่ยยังไม่มีนะครับ
อยากทำอาชีพอะไร
มีสองแบบไม่เป็นไม่ไม่ไม่ใช่อาชีพที่ทำเงินไปเลยก็ต้องเป็นอาชีพที่เฮ้ยเป็นงานอดิเรกที่เรารักไปเลยนะครับก็คงเป็นอาชีพที่
อืม
เกี่ยวกับ
ทำโรงแรม
ไลฟ์สไตล์ของเรา
ทั้งคู่ครับเรื่องเงินเรื่องใหญ่จะใช้จ่ายแต่ละทีต้องคิดคำนวณเป็นร้อยครั้งใช่หรือไม่ครับ
ใช่ทั้งคู่เลยเป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างประหยัดเหรอ
อื ม
อ่าอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผมผมไม่ใช่เป็นคนทำบัญชีแต่ว่าผมใช้วิธีว่า
วางแผนการเงินยังไง
<coughs> อะไรก็ตามที่มันที่มันสามารถรูดได้แล้วมันแล้วมันมีหลักมีหลักฐานขึ้นในมือถือมันมันจะคำนวณให้เราหมดเลยว่าบางทีเปิดแอปขึ้นมาก็จะบอกว่าเฮ้ยเดือนนี้เราใช้เท่านี้ใช้กับอันนี้หมวดอะไรเท่าไหร่ใช้กับร้านอาหารไปเท่านี้ใช้กับเสื้อผ้าไปเท่านี้ใช้กับเติมน้ำมันไปเท่านี้มันคำนวณให้หมดเลยเพราะฉะนั้น
อ๋อ เหมือนพวกบัตรเครดิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่การรูดพวกเนี้ยบางทีผมว่ามันมันได้ประโยชน์มันมันคิดคำนวณให้เราแล้ว
ของผมจะเป็นเรื่องเรียกว่าขี้งกเลยดีกว่าผมจะชอบงกกับค่าอะไรที่แบบมันมันเหมือนเราต้องจ่ายแต่เราไม่อยากจะจ่ายมันเช่นพวกแบบค่าที่จอดรถ
อืม
อืม
เราก็จะไม่จ่ายค่าที่จอดรถเรายอมเดินไกล
ไม่อยากเสียค่าจอดรถเราก็เลยจอดข้างฟุตบาทแล้วโดนทุบ
ก็เคยครับเคยครับโดนล็อกล้อประจำครับก็คือ
นั่นไง
เสียน้อยดีกว่าครับผมใช่ก็จะเป็นอย่างนั้นประจำใช่แต่คือคือรู้สึกว่าแบบบางทีแบบอะไรพวกนี้เราไม่ค่อยอยากเสียเราก็พยายามจะประหยัดให้ได้มากที่สุด นึกออกไหมครับเพื่อเพื่อว่าบางทีเราก็เอาเงินไปซื้อความสุขให้ตัวเองหลายๆอย่างบางทีเรามีเป้าหมายในชีวิตในการทำงานเนี่ยก็จะแบบตั้งใจเก็บเงินอะไรที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ค่อยเสียกับมันอะไรเงี้ยพยายามพยายามอย่างมาก
แสดงว่าเขาเป็นคนมัธยัสถ์มากๆเลยใช้เงินวันหนึ่งเท่าไหร่
ก็ประมาณประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งอย่างวันหนึ่งเนี่ยสมมติผมอย่างกินข้าวง่ายๆเลยผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินร้านอาหารหรูหราอะไรมากก็จะกินแบบ basic food chain ทั่วไปหรือบางทีแบบทำกินเองง่ายดีครับไข่จงไข่เจียวไข่ดาวอะไรเงี้ย
ทั้งคู่ฮะทำงานมาเหนื่อยๆต้องจัดของขวัญเปย์ตัวเองให้ชื่นใจบ้างใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ทั้งคู่ จัดอะไรมาเป็นของขวัญให้กับตัวเองบ้างแล้ว
ผมชอบพวกแบบ gadget ชอบพวกอะไรแบบเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็ตามไปตาม follow ตามข่าวสารอะไรพวกนี้เยอะด้วยเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเช่นแบบว่าหูฟังรุ่นใหม่อ่าแท็บเล็ตรุ่นใหม่
อืม
นาฬิการุ่นใหม่
คือถ้ามาใหม่ปุ๊บคุณต้องมีแล้ว
ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงกับต้องมีแต่ผมเป็นคนที่ชอบติดตามแล้วถ้าอันไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ยก็จะซื้อใช่ครับก็คือซื้อมาต้องได้ใช้งาน
อืม อืมน้องเหรอคะ
อืม
อย่างของผมผมจะเป็นคนที่แบบชอบรถมากคือมีฝันมาตลอดว่าแบบอยากจะขับรถรุ่นนั้นรุ่นนี้อย่างเงี้ยผมมาตั้งใจเลยว่าถ้าให้เลือกซื้อบ้านกับซื้อรถผมซื้อรถก่อน
เออ
อืม
นอนในรถก็ได้
ผม
เพราะมัน
หรือนอน
เข้าใจ
คือความฝันของเรา
บ้านพ่อบ้านแม่ก็ได้
เออนี้แหละเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อให้ได้อะไรเงี้ย
เออ
เออ
ผมอยากได้อยากได้พอร์ตอะแบบที่พี่นุ้ยขับอย่างเงี้ย
พี่ว่าน้องสามารถซื้อซื้อเองได้ภายในสองปี
เออ
โอ้โหสาธุครับ
มึงดูดูอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดูดวงอีกแล้ว
เฮ้ย
ดูดวงอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันลืมตัวสองปี
สองปี
เชื่อพี่ป่ะ
เชื่อครับ
ค่อยเอาเงินมาถวายเพลพี่นะ
ได้เลยพี่ถวายเพลงด้วยอย่างกับพระทั้งคู่ครับ เพราะว่าตั้งสเปคไว้สูงทุกวันนี้เลยไม่มีผู้หญิงคนไหนชนะใจได้ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
แอนแอดอ้า
สเปคของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ว
ก็ก็ต้องเป็นเป็นตัวของตัวเองนะครับก็คือต้องเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายคล้ายคลึงกับเราเข้าเข้าด้วยกันได้เท่านั้นเองครับ
อ๋อเหรอคะก๊อต
ไม่ได้มีสเปคสูงหรืออะไรจริงๆเป็นคนชอบคนง่ายด้วยซ้ำแค่รู้สึกว่าบางอย่างถ้ามันคลิกกันรู้สึกว่าเขาเราชอบอะไรในตัวเขาแค่อย่างเดียวสองอย่างแค่รู้สึกว่าเออแค่นี้มันก็คุยกันได้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่แค่มันยังไม่เจอเท่านั้นเอง
อืม อืม แต่ที่เราโสดอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าคือผมว่าอาจจะเพราะด้วยเราโฟกัสอยากอยากจะมีความฝันให้เรามันสำเร็จมากกว่าเรื่องความรักมันก็ก็เป็นเป็นความสุขเหมือนกัน
แสดงว่ากลัวผิดหวัง
ด้วยครับด้วยแล้วก็กลัวแบบเออใช่กลัวผิดหวังกลัวแบบว่าเราไปถ้าไปผิดคนอย่างเงี้ยก็เสียเวลาอีกอะไรเงี้ยสู้ซะว่าเราก็ไปของเราอย่างเงี้ยทำงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันถ้ามันจะมีคนที่มันใช่จริงๆผมว่าเดี๋ยวมันก็จะมาเอง
อืม
ทั้งคู่ฮะผู้ชายยุค
ครับผม
สองพันยี่สิบ ยืดอกแมนๆเปิดตัวแฟนแบบไม่ต้องกลัวเรตติ้งตกใช่หรือไม่
ใช
อ่
่
ใช่ครับเปิดเปิดตัวไม่กลัวเรตติ้งตกใช่ไหม
า
อืม
ใช่ครับก็คือคือไม่ใช่ผมผมมองว่าเป็นเวลาเราเราเราตอบไปตามความจริงอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้โกหกอ่ะมัน
อืม
อืม
ระยะยาวมันน่าจะเป็นผลดีที่สุดมันก็ไม่อยากจะแบบมันมีปัญหาทีหลังว่าเฮ้ยวันนั้นเมื่อก่อนปฏิเสธไปอะไรเงี้ยเฮ้ยมันโกหกนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็เลยอยากตอบความจริงไปแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะ
อืม
น้องก๊อตล่ะคะ เอาแล้วเขียนเล่นแล้ว เขียนเล่นแล้ว เขียนเล่นแล้ว
ของผมอะครับของผมก็ถ้าเราเจอคนที่แบบมันใช่จริงๆสำหรับเราแล้วก็พร้อมที่จะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่อะแล้วเราเปิดตัวแล้ววันที่เราเหมือนไปด้วยกันไม่ได้อะมันมีคนรอซ้ำเยอะนะอะไรเงี้ยไม่รู้วันนี้ไม่รู้ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่าถ้ามันพลาดแบบถึงว่าอ่าโอเควันหนึ่งคบกันมีความสุขนี่นั่นคนก็ cheer up เพราะเราอ่าเราเป็นดาราหรืออะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งถ้าเราเลิกกันล่ะคนก็จะแบบเชียร์บ้างอะทับถมบ้างซึ่งไม่อยากให้เราเรื่องเนี้ยเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งคู่ครับอยากลองพลิกบทบาทครั้งใหญ่เปลี่ยนลุคให้เป็นที่ฮือฮาใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ทั้งคู่
ไม่ใช่ทั้งคู่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่อยากเปลี่ยนลุคอะไรเลย
เออ
เป็นแบบที่เราเป็นนี่แหละเพราะเพราะว่าที่เราเป็นถึงทุกวันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวของตัวเองละ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าเราได้เป็นตัวตนของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า happy กับแบบเนี้ยก็เลยไม่ได้อยากเปลี่ยนลุคอะไร
อืม ใช่ครับผมก็เหมือนพี่มาสุเลยครับเพราะว่าเราเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยแหละครับคนถึงรักเราถึงชอบเราแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่มันผมเชื่อว่าคนเขาก็รักในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ฮะทั้งคู่ฮะวงการนี้มีเกิดแล้วก็มีดับเลยต้องเป็นต้นแบบที่ดีไม่ให้ถูกโจมตีใช่หรือไม่
ครับ
ใช่ แต่ว่าน้องก็บอกไม่ใช่
ไม่คือไอ้ที่ที่ไม่ใช่เพราะว่าคือผมไม่ได้มองเรื่องต้นแบบหรืออะไรผมมองแค่ตัวผมอย่างเดียว
เอาก่อนก็ได้
อ่า
ผมคิดว่าถ้าเราทำตัวเราให้มันดีแค่นั้นมันพอแล้วไม่ต้องไปนั่งแบบ แข่งกับใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราอยู่ตรงเนี้ยมันต้องเป็นคนดีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นดาราหรอกครับอาชีพอะไรก็แล้วแต่ นึกออกไหมครับก็ต้องเป็นอยู่ในความเป็นคนดีอยู่แล้วไม่งั้นเราจะอยู่สังคมในสังคมยังไงอะไรเงี้ยครับผมใช่
สำหรับผมผมว่า
มาสู่ล่ะ
<coughs> ผมว่าใช่เพราะว่าผมนึกถึงตอนตัวเองเด็กๆครับเวลาเราเปิดทีวีดูแล้วก็เห็นเห็นดาราไม่ว่าจะเป็นดาราไทยดาราต่างประเทศก็ตามอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่ามันเป็นไอดอลอยู่ในใจ
อืม
หรือบางทีเราเราเห็นเห็นดาราทำนู่นทำนี่ในทีวีเราอยากทำมั่งเฮ้ยเขาเป็นสไตล์นี้เราอยาก
อืม
อืม
เป็นสไตล์นี้มั่งผมเลยคิดว่าเออถ้าวันหนึ่งเรามาอยู่ตรงเนี้ยเรามาทำงานตรงเนี้ยเราก็ควรที่จะเป็นแบบอย่างที่เท่าที่เราจะทำได้ <coughs> นะครับถ้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ทั้งคู่ครับ ไม่มีทางยอมถ้าวันหนึ่งจะมีคลื่นลูกใหม่มาแทนที่เราใช่หรือไม่
ไม่ใช่ทั้งคู่
ไม่ใช่ทั้งคู่เลย
คิดยังไงคะกับคำถามนี้
เออ
โอ้ยมันมันเรื่องปกติมากเลยครับผมก็
อืมใช่ครับ
ก็มีนักแสดงใหม่ๆทุกวันนี้ก็คือเต็มไปหมดละ
ใช่ครับอืม
วงการบันเทิงคือเราเราก็เคยเป็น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 ลูกใหม่มาก่อนในในเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเราก็เป็นลูกใหม่มาก่อนเพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่าจริงๆแล้ว
คือลูกใหม่อยู่แล้ว ใช่ครับ
เราก็เคยอยากจะได้โอกาสตรงนี้
อืม
น้องๆที่เป็นคลื่นลูกใหม่เข้ามาผมเลยเข้าใจว่าแบบทุกก้าวของเขามันมันสำคัญอ่ะมันมันคือการที่เขากำลังได้รับโอกาสในสิ่งที่เราก็เคยอยากจะได้อยากจะได้รับเหมือนกันแล้วเราก็เคยได้รับมาแล้วครับ
ใช่ครับอย่างที่พี่มาสู่บอกเมื่อเมื่อวานนี้เราก็เป็นคลื่นใหม่
อืม อืม
ผ่านไปเราก็จะเป็นคลื่นเก่าแต่ทำยังไงให้คลื่นเนี้ยมันอยู่ได้นานที่สุดผมว่าอันเนี้ยสำคัญกว่าซึ่งผมอะเลยไม่ได้สนใจว่าใครจะขึ้นมาใหม่หรืออะไรผมสนใจแค่ตัวผมเนี่ยว่าพรุ่งนี้เราจะมีงานไหม
อืม
เราจะมีโปรเจกต์อะไรให้เราทำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
ทั้งคู่ฮะเกิดมาทั้งทีต้องใช้ชีวิตให้คุ้มมันหาความสุขใส่ตัวอยู่เสมอใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ทั้งคู่
เออทำอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ
สำคัญมากเลยนะครับความสุขมันต้องมีเพราะผมอะผมผมผมพูดเลยว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราทุกนาทีต้องมีความสุขครับแล้วเราทำงานอย่างเงี้ยเราต้องเจอความกดดันที่สูงมากๆกว่าคนอื่นเขาหลายเท่าแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันอาจจะสิ่งเหล่านี้ครับในโซเชียลหรืออะไรต่างๆมันอาจจะเอฟเฟกต์กับเราได้อย่างอย่างผมเองเนี่ยสมมติอาจทำงานมาออกละครออกมามี feed feedback ดีไม่ดีอะสมมติเราไปเสพของไม่ดีมาเราก็จะเครียดละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองก็ออกไปช้อปปิ้งตอนนั้นอินตอนนี้อินอะไรก็ออกไปทำสิ่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้ตัวเองมีความสุขอะไรแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ผมชอบออกไปเที่ยวให้มันแบบมันสุดขอบโลกอะมัน
โอ้โห
อืม
แต่อาจจะอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็เท่าที่เท่าที่เราจะมีกำลังจะไปได้นะครับอย่างล่าสุดผมก็ไปแบบตะลุยเลยผมแบบไป road trip นะแบบไปลุยหิมะแบบสุดขอบไปเลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าต้องตั้งเป้าไว้แน่ๆเลยว่าเออปีหนึ่งเราต้องไปที่ไหนบ้าง
ใช่ครับผมจะตั้งไปว่าปีหนึ่งจะต้องเที่ยวครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีแบบเวลาออกกองบ่อยๆอะไรเงี้ยมันร่างกายมันแบบมันถูกใช้พลังงานไปเยอะมากเราเราจะต้องการที่จะแบบไปแบบปลดปล่อย
เออ
อืม
สักครั้งหนึ่ง
อืม
ในมุมมองของน้องๆเนี่ยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหล่อมันมีผลเสียกับเราบ้างไหม
ผมว่าไม่น่ามีนะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่เพราะมันเป็นตัวเราผมจะไม่บอกว่าตัวเราไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเออมันก็เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม มาสู่เหรอคะ
เพราะว่าสิ่งที่ทำให้คนมีสีจะบวกหรือลบเนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่ข้างในอะอยู่ที่ skill แล้วก็ความสามารถของของของคุณ
ฮะเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดทั้งมวลวันนี้จากที่คุยทั้งสองคนแล้ว ต้องยอมรับฮะว่าเขามีหน้าตาที่ดี มีรูปลักษณ์ที่ดี แต่เขาก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองเหมือนที่เขาบอกว่าหน้าตาเป็นใบเบิกทาง
ใช่
แต่ความสามารถเป็นตัววัดความสำเร็จนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากบริษัทคอตโต้ดีไซน์จำกัดด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังรายการเราได้นะคะทาง YouTube ช่อง Anne Channel ค่ะจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานจากพวกเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์กับรายการ
เสือ
เสือสิงห์กระทิง
เสือสิงห์กระทิง
สิงซ่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ซ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ